ได้ละยายหันกะสามเนาะ
เย้
สี่อันนี้บ่แม่นเนาะ
เรื่องยาพร้าวโอ้ยจะแย่งทำไมล่ะหนูเดี๋ยวให้หนูแกะเองนะก็แกะ
การแกะกล่องไปรษณีย์คืองานประจำดิ
ค่ะอันนี้งานประจำของคุณยายนะคะ
โอ้ยเป็นแบบเมยนี่ภรรยา
ยาย เมื่อไหร่จะมายายเมื่อไหร่จะมา
อืม
ของแดง
ของมาตั้งนานแล้ว
เขาก็เลยโทรมาเบอร์ยายเขาก็เลยไปโทรมาเบอร์พ่อ
กล่องไปรษณีย์นี่ มาอาทิตย์ละสามครั้งใช่ไหม
อ้าวรถโรงพยาบาลเขามาเอาไผ
อ๋อ เอาเขาเอายามาส่งเขาซีดอนามัยเลยทีนี้
โอ้นายนี่พ่นไปฉีดมาแล้วซีน้องแวก
มีคนไม่ได้ซีด
ฉีดมาเดี๋ยวนี้ก็ลงว่าเงยย่อยเงยยังเพิ่นตื่นเต้นแน่โตดเงยย่อยมาบอก
ยายยังไม่ทันเฉย
เอา
เข้าอันนี้
ก็ซีโนแวคก็เขาซีดใหม่ใช้สิบซีดซีโนแวค
บัต
นี่แหละเขาบอกว่า
โอ้โห
โอ้
อะไรเยอะแยะเลย
ขนมแม่บอกว่าขนม
โอ้โห
โห
เห็นไหมแล้วก็
นี่
ทำไมอะของพวกนี้มันซื้อแถวบ้านเราไม่ได้เหรอ
พื้น
ยาย
ต้องส่งมาแต่ไกล
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยดูแม่ดูดูการ์ตูนเลย
ซื้อสั่งมาจากกรุงเทพ
ลองเปิดดูสิลูกเปิดได้ไหม
แม่ก็บอกว่ามันไม่เต็มกล่องก็เลยสั่งมาให้ลูกมัน
โอ้โห
ปกกี
โอ้โห
กระเป๋าก็แหละ
นี่ไง
คือแบบ
โอ้โห
ประหนึ่งว่าไม่สามารถหาซื้อแถวบ้านเราได้
ไม่ได้กับแม่เขาอยากให้ลูกเขานี่ไง
เอ๊ะ
อืม
นี่ไงโอ้อันนี้นะเนี่ยอันนั้นนุ่งอยู่บ้าง
อันนี้แบบหนูดูการ์ตูนอยู่ในโทรศัพท์
เออ
โอ้เปิดได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อเปิดพัดลมได้ด้วยอ่ะ
ไหนดูดิ
โอ้โห เย็นเลย โอ้โหเดี๋ยวอีหนูชอบใจ
เปิดดิเปิดไหมโอ้
โอ้โห
เก่งมากค่ะ
มันบอกว่าให้แบ่งให้นี่สองเอามันเอามาสามอันนี้ให้ยายเออไปเสียบเวลาเอามามากับพ่อ
อันไล่ยุง
อะ
อันนี้ว่าที่นี่มันกับอยู่เทิงเฮินน้อยนี่เอา
ชอบไหมคะ น้องหนูชอบไหมลูก
โอ้โหเย็นสบายเลยลูกมา
มันแบ่งมาเรียบร้อย
มามาขอยาพัดหน่อยนึง
เอาไปเสียบเด้อเฮินน้อยน่ะ
ย่าร้อนกดตรงไหน
แม่เธอบอกว่า
โอ้โห ชอบจังเลยโอ้ย
ก็ยายอันเดียวว่าไปเรื่องที่นี่
โอ้โห
มันคืออีหยังแหมใส่เบิ่งมันกันนะ
เนี่ยโอ้โห เย็นสบายมากเลยค่ะ
โอ้พัดลมน้อยพัดลมมือ
โอ้ใช่
เปิดพัดลม
อืม
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเย็นเลยเย็นเลย
อ๋อ อันนี้นะของน้องหนูเหรอ
หนูขอหนูขอ
โอ้ยหนูขอ หนูขอ เอาค่ะ
แล้วอันนี้มันคืออะไร
อันเดียวกันละเนี่ย
ไล่ยุง
ไรอยู่
อันที่ที่กดที่มันต้องใส่แบบนี้นะยาย
อืม ซิเลอร์มีเพลออีบัดนี่
อ๋อโอ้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 นี่เท่านั้นแหละสามแม่นเอ้ามันก็เราจะไปรู้เหรือว่ามัน ไม่ก็บอกว่าเสียบไฟนะ
ของน้องหนูอีกอีกอย่างหนึ่งล่ะ
มันไม่ใช่นะคุณ
ที่เขาอยากได้ล่ะ
นี่ไง
อ๋อ มันคืออะไรนะคะ น้องหนูคะ
โอ้โห
หนูรีวิวหน่อยลูก มันคืออะไรคะเนี่ย
โอ้ ย
อันนี้คืออะไร
โอ้โห โอ้โห
เออ
โอ้โห จะไปเล่นขายของ
มันคือดินน้ำมันเหรอลูก
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำมันค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็เปิดลองดูดิ
ไหนนะมันมีสีอะไรบ้าง อันนี้มันแป้งแป้งโดปะ
นี่ไง
เนี่ยอันนี้มันคืออะไรนี่
อ้าว แล้วมันกินได้ไหมยาย
โอเค
กินไม่ได้
ไม่รู้เดี๋ยว
เอา
ดิน
ไม่รู้
มาปั้น เอา
น้ำมัน
ได้
มาปั้น
ดูดิ
ได้ไงเอามาปั้นเล่น
อ่า
นี่นี่อันนี้มันคืออะไรอย่างวะเล็กอันนี้อันนี้นี่อัน
ดูนี่
อ่ะ
นี้
ดิ
น้องงงเลยโอ้
ชอบไหมลูก
ดินน้ำมัน
ดูดิ
อืม
โอ้โห
สีอะไร
หัวเราะชอบใจ
ชอบไหม
อะไรยาย
ชอบไหม
ไม่รู้มันคืออะไร
แบบนี้
นี่มันอยู่ตรงนี้นี่มันสายไฟอันนี้หรืออะไร
เลยคะลูก
ก็ดูก่อนสิ เออ คงจะเป็นของอะไร
โอ้โหได้ของเยอะเลย
เออ
อืมเหมือนยกเหมือนยกห้างสรรพสินค้ามาไว้ที่บ้าน
ของเยอะ
มันเป็นสายผูกนะยาย
มันก็จะมีอันนี้